ไม่เป็นไร
คือแต่ว่าหงอกติ่งหัวแล้วปีนี้
ไม่ใช่เนม ผมนางฟ้ามาแปะหัว เพราะว่าเนมหัวแข็ง
ฮะ
มึงไม่ได้หัวงอกหรอกมึงหัวงู
โหแรงมากไหวอยู่ไหมครับ
ทำไมทำไมเพื่อนหน้าดูอิดโรยขนาดนั้นนะคะ เพื่อนดูเหนื่อยอ่ะเพื่อนโอเคไหมเอายาดมไหม
อย่าดม
ยาดมยาอะไรน้ำอัดลมอะไรเอาไหม กินอยู่นะจะไหวไหมเนี่ยเหลืออีกแปดสิบผลงานเพลง
อย่าเพิ่ง เออ ทำไมหน้าดูท้อเขาเนี่ย
ไม่ทำไมเพื่อนเหนื่อยอยู่คนเดียวอีกหลายคนทำไมไม่ให้ความร่วมมือกับเพื่อนเลยฮะ อ๋อช่วยเพื่อนหน่อยสิ
อากาศมันร้อนมายืนมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอามาตรงนี้มาตรงนี้เลย
ตรงตรงนี้เย็นกว่า
ช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเต้นคนเดียวเพื่อนเหงาเลยเห็นไหมเพื่อนเหนื่อย
ตรงนี้เย็นตรงนี้เย็น
ครับอยากขอเพลงไหมคะพี่พี่อยากฟังเพลงอะไรไหม เฮ้ยเพลงคลื่น
อยากดูเอวมือแซก
ใครบอกอยากดูเอวมือแซก แหมพอถามอยากฟังเพลงอะไรไม่ได้อยากฟังเพลงอยากดูเอวมือแซก ใครขอเมื่อกี้ใครขอดูเอวมือแซกคะ ใคร จ๋า เพลงนะแม่ คลื่น คลื่นนะ
มันจะได้เย็นขึ้นใช่ไหมครับพี่
อะไรนะ อะไรนะคุณเอม
ผมว่ามันจะได้เย็นขึ้น ทำไมไม่ไม่เปิดร้องเพลงพัดลมอะไรเงี้ยครับ เพลงแอร์
มันมีเหรอ
ก็มันจะได้เย็นเพลงคลื่นจะได้เย็น
ก็คลื่นทะเลไง
เพลงเพลงแอร์ไหม
มันไม่มีไงเพลงแอร์ ครับเอาคุณเอมมาร้องเลย
ครับผม
มาร้องตรงนี้ ตรงนั้นมันร้อนตรงนี้มีพัดลม
เสียงคลื่นซัดซา
เออก่อนเราจะร้องเพลงช้าอารมณ์บทหนึ่งทีเลยพูดเข้าเพลง
ขอบคุณครับ
เอาละ
หมดแล้ว
พูดซึ้งๆเลย
ซึ้งซึ้ง สำหรับคนที่ เก็บโต๊ะอยู่
มอบผลงานเพลงนี้ให้กับทีมงานโต๊ะจีน เป็นกำลังใจให้นะคะ
เก็บดีๆนะครับ
ทำไมรีบเก็บจังอะพี่หนูยังร้องไม่จบเลยอ่ะ
พี่ผมยังไม่ได้กลับเลย
พี่ไล่หนูปะเนี่ยเอาดีๆหนูยังไม่ได้กินโต๊ะจีนเลยอ่ะคุณพี่รีบเก็บไปไหนเนี่ย เก็บเสร็จก่อนหนูร้องลงไม่ไม่เอานะเหงา
เราเรามานั่งใกล้ๆกันไหม สำหรับเพลงนี้ มอบให้สำหรับคนที่ร้อนอบอ้าวอยู่ณตรงนี้ครับ ขืนครับ ลมทะเลพัดเลือดตามทะเล เนี่ยไอ้สัส
เพื่อนนั่งกัน ซึ้งเห็นไหม
อ่า
คนลุกขึ้นมาเตรียมฟังเพลงขึ้นที่กูจะร้องแล้วเนี่ย
ไม่อยากได้เย็นๆนะ
มึงเล่นลุกเลยมาเดี๋ยวเขานั่งลงไปอีกรอบหรอก
เออเนี่ยมีทั้งน้ำมีทั้งคลื่นมีทั้งลม เย็นไหมล่ะ ใครก็ได้ปิดไมค์พี่ตุ้มให้ผมเลย
มึงเป่าเพลงเดียวกัน มึงเป่าเพลงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อไหร่กูจะได้ร้องเนี่ยมึงไม่ขึ้นกูสักทีเนี่ย
เอาอย่างนี้เวอร์ชันปกติเนี่ยเราเล่นกับเครื่องดนตรีทุกชิ้นแล้วอยากร้องกับแซกอย่างเดียวได้ไหม ได้มาแอดมาเป่าคนเดียวตรงนี้เลยพี่อยากร้องกับแอด มา
โอ้ยอ๋อ
มาเป่าให้พี่ พี่พี่พี่เพิ่งไปดูคลิปที่เขาไปตกหมึกบนเรือ
ทำไมอ่ะ
เขาร้องเพลงกับแซกอย่างเดียวไง ฉันอยากร้องฉันอยากทำเท่ แอดเป่ามาเลย
มึงได้เท่แน่
เป่าแบบเอาขึ้นแบบโรแมนติกอะเป่าอะ
แล้วกูเข้าตอนไหนวะเนี่ย
มึงช่วยเป่าทำนองเพลงคลื่นได้ไหม
ท่อนท่อนท่อนแรกมันว่าไงนะ
เออว่ะ
เดี๋ยวเพลงคลื่นท่อนแรกร้องไง
คนอย่างฉัน
อ๋อโอเคโอเคโอเคร้องไปแล้วก็เขาจะตามทำนองเรา
เขาต้องรู้ทำนองสิเขาเป็นนักดนตรีอะ
มาดีสัตว์
แล้วปกติมึงไม่เป่าเพลงนี้ เอ้า อีแอดอู้งานเนี่ย
มัน มันบอกแต่ท่อนท้ายเต๊ะเต๊ะ มันบอกแต่ท่อนท้ายไอ้เพลงเพลงเนี้ย
ทั้งเพลงมึงเป่าแค่
เต๊ะเต๊ะ
แตะแตะ กูจ้างมึงเพื่ออะไรเนี่ย เนี่ยหนูบอกพี่สิว่าทั้งสคริปต์นี่หนูเป่าเพลงอะไรบ้าง
เพลงเพลง
เป่าเพลงอะไรพูดมา
ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะเพลงอะไรวะเนี่ย
เยอะเยอะอยู่นะ
ร้องเพลงสาดมึงมายืนร้องตรงนี้ ก่อนจะฟังเพลงขึ้นฟังเพลงใหม่ลำไยนะคะ
ครับ
อ้ายสาดค่ะมา เข้าไป
ไม่มีอะไรหรอก อยู่นิ่งๆตรงๆนี่นะ
ไอ้สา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 ทำไมเนี่ยไอ้สาไอ้สา ไอ้สาไอ้สาทำเปียกอะไรเนี่ยไอ้สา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 สาใจไอ้เนี่ยไอ้สาไอ้สาบอกว่าไม่รักแต่ไอ้ก็ยังสา อีหลีตัว อีหลีตัวหากไอ้ปล่อยไอ้ขี้ตัวไอ้อยู่ชัวว่าชัวหรือถ้าไอ้ชัวถ้าไอ้อยู่ได้น้ำตารั่วต้องแก้ตัวผู้บ่าวเอาน้ำห้าตัวแต่ถ้าไอ้โง่แล้วก็ยังชั่วหรือโดนลัวเฮ็ดนิ้วออกมาน่ากลัวฉันว่าแต่เขาเองมีอยู่ Speak English จะแหลกปากแต่ภาษาอีสานน้องโคตรกาก One two three four five six seven eight ขนาดมือนับเลขยังเก่งกาจ ไอ้สา พี่สา ลูกอีสานแต่ขออย่างเดียวให้ให้ไอ้มาสา โอ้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 ต้องใส่สีทรูไม่ได้ใส่สีแดงได้เห็นแย่ๆละของแท้แน่เด้ออยากให้ไอ้เอาหัวใจแค่ตาอยากให้ไอ้เอาหัวใจแค่ตาลูกถึงนี้อายุอ่อนก็ได้
ไอ้สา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 ทำไมเนี่ยไอ้สาไอ้สา
ไอ้สาไอ้สาน้องเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
สะใจไอ้ไหมเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสา
ภาษาอังกฤษไอ้ได้ไอ้รู้แสลงมาลำแค่คุณคุณแต่เพลงสีแดง A B C มันพี่ซีม่วนมันปีมันมีบักพี่มันมีแต่อ้วนผีบักหนีแล้วก็ชอบดุงยันเก่าติดไอ้ไอ้อยากสักแต่ไม่รู้สักแต่ ใครสาใครสาคุณคุณไม่บอกไอ้สา ใครสาใครสาคนจีนเขาบอกใครสา ใครสาใครสาให้นางส่งบอกกูแหวกไอ้สาใครสาใครสาขอเธอนั้นลองเคยไอ้สา
One speak English จะแหลกปากแต่ภาษาอีสานน้องโคตรกาก One two three four five six seven eight ขนาดมือนับเลขยังเก่งกาจ ไอ้สา พี่สา ลูกอีสานแต่ขออย่างเดียวให้ให้ไอ้มาสา
ไอ้สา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 ทำไมเนี่ยไอ้สาไอ้สา
ไอ้สาไอ้สาน้องเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
ไอ้สาไอ้สาสะใจไอ้ไหมเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสา
ใครสาใครสาหลังยกมือบอกไอ้สา ใครสาใครสาคนจีนเขาบอกเฮียสา ใครสาใครสาให้นางส่งบอกกูแหวกไอ้สาใครสาใครสาขอเธอนั้นลองเคยไอ้สา
ไอ้สาไอ้สา
ไอ้สาไอ้สาไอ้สาทำไมเนี่ย
ไอ้สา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 น้องเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
ไอ้สาไอ้สาสะใจไอ้ไหมเนี่ย
ไอ้สาไอ้สา
บอกว่าไม่เล่นแต่ไอ้ก็ยังสา